ครับพี่ป้อมวินิจนะครับ วันนี้เราก็มาปฏิบัติการจริงกับคุณหมอแล้วนะครับจากคราวที่แล้วเนี่ยที่ได้มีการวางแผนกันก็คือพี่ป้อมได้อธิบายเลยว่าเอ้ยสิ่งที่เราต้องการมันคืออะไร แล้วมาพอมาครั้งเนี้ยได้มาลงมือทำจริง ๆ แล้วเนี่ยมันมีความดีใจมาก เพราะว่าเอ่ออย่างที่บอกไปตั้งแต่ตอนต้นคือพี่ป้อมอ่ะเคยจัดฟันมาสองครั้ง และนอกจากการจัดฟันเนี่ยปัญหาเรื่องฟันผุข้างในเนี่ยที่มันเคยอุดมาแบบ ค่อนข้างยาวนานแล้วเนี่ย ตอนแรกอ่ะพี่ป้อมคิดเลยว่าอ่าปฏิบัติการครั้งเนี้ยพี่ป้อมอาจจะต้องสูญเสียฟันอ่าที่เป็นฟันกรามซี่ในสุด แต่คุณหมอได้มอบคุณภาพฟันคืนมาก็คืออ่าเรายังมีฟันซี่นั้นอยู่ แล้วก็หมอได้แบบ เติมความมั่นใจแล้วเรารู้สึกเลยว่า คุณหมอคือเป็นห่วงพื้นฐานของฟันเรามากกว่าสิ่งอื่นใด ความสวยงามไม่ต้องพูดถึง ซึ่งคุณหมอในการวางแผนเนี่ยก็คือท่านได้วางแผนให้เราได้แบบเออเรามั่นใจแล้วเนี่ย